บายดีพี่น้องบ่สุขทุกคนเนาะบายดียามดึกๆตอนนี้ก็ประมาณ
มันยังดิบ
จักโมงแล้ว ตีสาม
นอนเพลี้ย
ตีสี่แล้วแหละเนาะ ตื่นแต่ตีสองตื่นจักโมงก็
สองสามจะได้ชิมดู
ขาค้างว่าจักโมง ตีสอง
สองโมงครึ่ง
เราลอนห่วงกินแห้ง ยัง
รักกินกินอิ่ม
เบิ่งทหารกินนั่นซอยจุก่อน น้องสาย น้องสาย ยังก็พันหรือพันอะไรนั่นใช่บ่หรือยังก็ พันหรือหรือยังก็
กับต้นบลักเตะเตะขา
นอนเพลีย
ถ่าย
ป้า ใครว่าเห็ดอัน
ซอยจุ
ซอยจุ จุคาเขียง อ่า
โอ้ยเอาเอาใบใหม่เลยเอาใบใหม่
ส่งมาสองเสือบอลเซย
สบายดีพี่น้อง กำลัง
ลูกชายน่ะตื่นนะป้าให้นอนอยู่คนเดียว
เพื่อนตื่นแล้ว
โอ้ยแต่ปลุกมันกว่ามันสิหายหากตีสองตีสาม
ลมงัวพี่น้องลมงัว
คืนสุดท้ายมือสุดท้าย
งัวใส่งัวยัง
มือสุดท้ายของอ่ะ
ขาชิลิวห่อ
คาคิริวห่อ พันหรือบอกเขาจะเอ่ยเนี่ยหมอนี่กินคักอะไรเฮ้ย บัว รอมึงดู อันนี้นี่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 ให้ทหารนี่ล้างให้นี่น้ำนี่นี่ไปล้างนี่รถนี่ เห็นนะ
เผาเผาไฟเสียก่อน
เพราะว่าจะกินเลยลีดมันนะ แล้วแล้วแม่นบ่แล้วบ่เลยได้เนาะอันนี้นั่นเรายังเฮ้ยเอาไปลวกบ่ เออเอาไปลวก จัดการแม่บัวอย่าให้น้อยหน้าโอ้ยเจ้าหน่อยได้เปรียบเลยฮะ จะกินอยู่บ่ล่ะบ่า
โอ้
โห โหนี่กินหรือบ่กิน
มึงรู้ไปพึกเขาเห็นอะไร
เอากินขานี่เราเลย
ขัวอีกบ่ ขัวอีกบ่บ่นี่ก็บ่ขัว
หัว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 
มันบ่มีผักสลัดเนาะผักสลัดผู้หอมมันจะคัก
ศพมาคอยกันนั่ง
อีหยัง
โรงเรียนนะ
โอ้ยมันก็ลุกบึ้มมันสิทันจะห่วยมันจะทำไฟวะ บ่แต่ที่แรกมันข้างใส่เตา หมอน่ะกินสุกเฮ้ย กินดิบบ่เป็นเฮ้ย
ราคาอะไรอะไรลูก
อืม
เอาเงินพออย่าให้มันนะ จะเอา
ไปใช้
เอา
เอาไปไว้ตู้นั่นน่ะบ่ยัง
ไว้มันจะได้แปดแสนมันจะมีเงินเงินแปดแสน เอาอยู่เอามือ
หมดกับชุ่มเอาแล้วเนาะ
ตอนนี้ลูก ส่งส่งเงินให้อีกสามแสน
ตั้งโต๊ะได้อยู่สองเครื่องเลย
สามแสน
ตั้งโต๊ะ
คอยไปหน้าบอก
น้องชาย น้องชายชาวไร่เป็นจวดจวดพี่น้อง
หน้าขับบรรทุกเขาลงให้ที่หน้าตลาด
มันที่เพิ่นหูจักผมบ่บอกคนมาได้ไงนี่นะ อันนี้นะ
เอาก็คนนู้นนะ โอ้ย เอาเจ้าชื่อว่าบ่แม่นคนนู้นนะเจ้าเวียงจันทน์บอก
คนละเครื่อง
เด้
กินน้ำหวาน
แม่
นี่ทอดปลาบ่นะ
ปลา อืม อืมสังเกต
นี่น้อง เอาที่มือ
โฟกัสที่มือ แดงจนถึง เครื่องนี้เห็นคักอะไร
นั่นแดง
ยังจ่ายเนี่ย อืมงง
ของแท้
ของแท้ มันฮ้อน มันฮ้อนไหมเบอร์จากจกแล้ว
พอแหละเออบ่โตลุ่มโอ้บ่
หมอเราจะหีเฮียงบ่
นี่อันนี้มันดอก
มือมีแต่เลือด
แม่น พูด แดงมาเลย เดี๋ยว
ตอนนี้ก็คิดมันอยากจาง
จักว่าดิบแล้วพอดีบ่
โอ้ย
มันแห้งจางเลยเนาะ
เป็นได้ขวด
หม้อ หม้อ จืดหน่อยหนึ่ง
ใส่เกลือไปจังหน่อย จังหน่อย
จ้างจ้างจ้างมือหน่อยหนึ่งอ่ะเพื่อหมูด้วย
ใช่
โอ้ยอยากจะใจร้อนเลย หม้อพอไปไว้แล้ว
หืม
เป็นอย่างแล้วที่
แซ่บบ่ฮะ
แซ่บมาแล้วเนาะถาม
อ้าวยัดแล้วบ่แซ่บ อีหยังอันนี้นะ ชิ้นซื่อๆนะชิ้นซื่อๆบ่อยากแล้ว โอ้
แข่งเขาเลย
เพียงเดียวจืดปะนะ
ลงมาแล้วกลับไปนอนที่เก่า
ปิ้งลืมใส่เกลือติ
ตลาดนี่
หลาบด้วย
นอนอยู่ใต้เงาทำหาแถว
จุ่มมันจะ
เพื่อให้มันลื่นเวลามันเอาลง
เวลาเฮา
ทำเสร็จนะ หมู่บ้าน
จุ่มจะ
หาผู้ชายก็มักว่าเขาจะมักว่า เพิ่นไปมักเขา
นี่มันบรรเทาใช้นั่น
มีแต่นอกนะพี่น้อง
ใช้พักใช้หญ้ามันจะ
นาง
อ้าวอะไรยัง อีหยังอะไรนะ พลามาละ แซ่บแล้วมาชิมดูอันหนึ่งนะ กลมๆนะ เจ้าก็บ่สุกบ่จาก บ่ว่ามันดิบ
ไข่แล้วนะ
พวกมันนุ่ม
ฮะ
หมอดไข่นี่ จับปอดเขาลง
โอ้ยกูจะเขาเมียบ่ได้
มาเลยแม่
กูบ่มีเงิน
ตัวซุกฮะตัวกระจุ่ม
กูกูสิแต่งเอาคักแน่เห็นบ่ครับ คอยว่าคอยสิไปแต่งเอาคักแน่เขายังบ่เอาบัดเอาแล้วสิบปียังบ่ได้แต่งโอ้ยที่มันบุญเขามี บุญบ่มีนะ
บ้านหนึ่งก็บ่ได้ติด มายืนยังบ่เฒ่ามาลงทุนก็ยังบ่ให้
เงินขอเขาในถุงเขาไป
กินได้เขานะกินได้ไหม
กินแล้วกินกินกิน
เห็นยืนอยู่เนี่ย แต่หน่อยมันมีเวลากินเลย
ลกก้ามาสามมันสองคนเจลก้าสามมันเดี๋ยวหูที่เรื่องอยู่ว่าว่ากินไปยังไง
ใช้ชามมานะ
ข้านเลย
อันนี้หนึ่งเขาอืมพระเด็กหนึ่งเขา
จะมือหนึ่งหายทุกพันก็ยังไม่ยังดับสามมันสองพัน
มือหนึ่งห้าสิบบ่ยากแล้วก็สิจ้า
<laughs>
ยังไปคืนเรื่องบางอย่างว่าสามหมัดสองพันไม่อาย
ทอดปลา
มึงสามหมัดสองโลด
ใส่ใบไหมนะแม่หอม
ประหยัด
ใส่ใบไหมนะมันบ่ติด
มึงหาซิต่อไงนะ
ขนาดใบเป็นหัวชิไข่บ่ได้อึดนะ
นั่นน่ะ
ใส่ใบมันต้องใส่ดอกลำมันนะ
มันบ่อยากได้อยู่แล้วเอ๊ะ
โอ้ยดำตัวนางตัวไม่ได้ไปเมื่อ
ลวก
จุ่มแล้วมันห่อนแล้ว
ลวกสิลาดนะบ่ล่ะ
ขึ้นแล้วก้อนทกขึ้นโอ้ยโทมันสุกโพด
เออ แต่เห็นลวก
สุกโพดเออ
ทุกคนแล้วมันก็สิบ่แซ่บ
สุกโพด เอาไปผักมัน
โอ้โหได้ได้ผลจ้าง
เอา
ได้นี่
เอาจุ่มเชื่อนะ
นี่สองสามร้อย
นี่นี่เจ้าคีบว่าผ่านนะนี่คีบได้
เออ เอา เอาจุ่มเชื่อนะมันมันสุกโพดเมื่อกี้นี่ฮะ
คีบผ่านในไข่เต้าแน่
สามมัดสองบาท
โดยเฉพาะที่หาถือเนาะ
จะแดกกันเขาไปเลิกโพดพื้นมันเลยบ่ลุก
บ่ตังมันบ่มีไฟอ่ะ ใส่
รถก่อน
รถเตาฮะ
เตาเตา
ต้องถอยโดนพื้นออกมาอีกจักหน่อย
พื้นมันเปียก
ใส่ใส่ใส่รถผ่านนะบัดนี้
เอารถบาท ไม่ได้ก็ได้
อ่าในเรื่อง
พื้นมันเปียก
ไปรถ
ลองยังไม่ได้ มาเบิ่งลูกชายก่อน
น้ำมัน
ฮะ อะไร เขาใส่เกิบไปใส่นี่เนาะอ้าต้องเกิบเจ้าของอยู่พี่ คอยนี่ลงเกิบเจ้าบ่
มันคนละสี
คนละสีแล้ว บักหำ อืมเห็ดกระบาบ
โอ้ยสาวงามงา
เห็ดกระบาบลูกข่อยนอนอยู่ผู้เดียว ตื่นตั้งแต่ตีสองโห
เอามันมานั่ง
ตื่นตั้งแต่ตีสองว้ายนอนอยู่ผู้เดียวเออนอนอยู่คนเดียว
นั่งได้แล้วบ่
บ่มันยังนั่งบ่ได้เลยยังบ่หกเดือนซ้ำ
แน่มันอยู่
นั่งแล้วได้อีนำนะยังจับไว้นั่ง
นั่งเลย
ขันยังบ่มันแล้ว
คานไผหมักอุ้มดุแล้วมันสิมันมันสิแข็งมันสินั่งไว้
มันอยู่นำรถเข็นเลยมันนั่ง
อันนี้มีแต่ให้นอนอยู่แบบนี้บ่ค่อยอุ้มมัน
รถเข็นได้อีนั่นมันย่างกันย่าง แต่ทางบอกมาพี่นั่นแล้วก็ยวงยวงยวงรถอันมันอ่อยรถเข็นมันนะ
อาบลุงเอ้ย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 ตื่นแต่ดึกเอ้ยตื่นแต่ดึกเอ้ยเอ้ย เอ้ย ตื่นแต่ตีสอง แม่รู้มันหนึ่งเขาวันกันลุกคือกันมันให้ปลุกก่อนหมู่ คนดุ จักจานได้เลยสินอนบัดนี้อยู่ผู้เดียวเล่นผู้เดียวบ่ ฮะ เออไกลดอกเขาอันจังหันกับพ่อเลย
สาได้ของ
พอแล้วก็เผาแล้วก็จะโจ๊ะก็ได้เด้อเฮ้ยมีน้ำเห็ดแล้วก็เห็ดโจ๊ะ
ฮิโจะได้ได ให้มันเต็มจากติบสองติบใหญ่ขนาดจะจะว่าโจะมื้อนี้นะ
เต็มละเด้สองสามสิบแล้วพอได้กิน
บ่ว่าติบใหญ่ผู้ใดติบอันนั้นนะ
โจ๊ะไปนะ โอ้ยยังดอกตัวนั้นนะ
นั่นแหละสาม
ฮิ
โจ๊ะไปน้ำหนึ่งหวดหนึ่งก็ได้
ฮิ อืมอำลาพระจากพี่น้องเลยเนาะ ขอบคุณขอบคุณที่ผู้ชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอื้อยมันก็ยังนอนบ่ตื่น
นั่นน่ะเขาก็บ่ได้ว่าเราบ่ได้
มันตื่นแล้ว เฮ็ดกระบาบลูกอยู่ผู้เดียวเอ้ เฮ้
พอมัน
ไปแล้วพี่น้องสบายด
พอของแบบนี้นะ
ี